Supermum ทำได้จริงสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พี่ตามานำเสนอกุยช่ายปากหม้อกันค่ะ เป็นสูตรที่ง่ายๆทำไม่ยากนะคะ อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วย เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูสูตรทำกันนะ พี่ตาก็จะแนะนำก่อนว่า ตัวน้ำจิ้มนะคะจะอยู่ในคลิปของกุยช่ายนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่ตาจะใส่เอาไว้ให้ในลิงก์ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวมาดูสูตรกันค่ะว่ามีตัวแป้งยังไงบ้าง
ถ้วยแป้งข้าวเจ้าวันนี้นะคะ ครึ่งถ้วย แล้วก็มีแป้งมันนะคะ แป้งมันหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง แป้งเท้ายายม่อมนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็มีน้ำเปล่านะคะ เอ่อหนึ่งถ้วยครึ่งนะคะ รวมกันไปเลย อันนี้นะ รวมใส่ไปในนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยค่อยๆใส่น้ำนะ อ่า ค่อยๆใส่น้ำ ค่อยๆนวดนะคะ เห็นไหม เพื่อให้แป้งนิ่มนะคะ นวดไปเลย ค่อยๆเติมน้ำ ใส่เลยนะคะ อ่า โอเค ใส่น้ำจนหมดนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่ตาจะเอาไปกรองนะคะ อันนี้กระชอนนะคะ พี่ตาก็จะใช้กระชอนกรองนะ แต่ว่าเอาเป็นสองชั้นเนาะ นี่แบบนี้ นะคะ หาผ้าไม่ได้นั่นเอง ก็เอาที่มีแล้วกัน เห็นไหม ก็จะพักแป้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ อย่างนี้เลย ก็คือไฟแรงนะคะ เน้นนะไฟแรงนะคะ โอเค ทีนี้เนี่ย เอ่อ เดี๋ยวพี่ตานี่มาตั้งไว้ข้างๆเลยนะคะ ก่อนที่เราจะทำทุกครั้งจะต้องคนนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนทุกครั้งนะคะ น้ำพี่ตาก็เติมประมาณนี้นะคะ อ่า โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ กุยช่ายปากหม้อ อ่า โอเค อันนี้นะคะ ก็กุยช่ายไส้กุยช่ายเราทำเอาไว้เนอะ แล้วก็อันนี้ก็คือแป้งที่ จะผสมแล้ว รอ รอหม้อให้มันเดือดนะคะ ต้องใช้ไฟแรงจัดนะคะ อ่า บอกเลยต้องใช้ไฟแรงจัดนะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ กุยช่ายเนี่ยบีบน้ำนะคะออกเนาะ นิดนึงนี่ขนาดใส่กระชอนแล้วนะ ผักนี่น้ำเยอะมากโอเคอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไม้พายนะจุ่มน้ำนะคะ ไม้พายจุ่มน้ำเนาะ แล้วก็ปาดอย่างนี้เลยค่ะ เอาปาดไปหมด เดี๋ยวนะคะ ไส้อาจจะใหญ่ไปนิดนึง ไม่เป็นไร ลองได้เดี๋ยวลองใหม่จะได้รู้ไง เห็นไหมแต่มาลองให้เรียบร้อยคุณไม่ต้องลอง โอเค ได้แล้ว ใครชอบแป้งหนาก็ลองทำแป้งอีกรอบหนึ่งก็ได้นะแต่อันนี้เป็นอย่างนี้แล้วก็เอาไปใส่ใน น้ำมันนะคะ ได้แล้วอันนี้นะคะหนึ่งตัวเห็นไหม ตัวแรกปาดไม่สวยเดี๋ยวรอตัวต่อไปโอเค นะคะเทไปเลย เทไปเลยทำแผ่นใหญ่นิดนึง แผ่นใหญ่นิดนึงอ่า วนก่อนนะคะ วนให้แป้งมันเซ็ตตัวก่อนนะ วนวนวนเวียนเทียนค่ะเวียนเทียน อ่าวนวนวนเวียนเทียนไปนะคะอย่างนี้เลย โอเคป่ะ นะ พอได้เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาเลยค่ะ ปิดฝานะ เห็นไหมมันจะฟูขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาไส้ ใส่เข้าไปเลย ไม่ต้องเยอะนะคะตัวแรกแตกไปแล้ว เพราะว่าใส่เยอะเกินไปนะ แล้วก็ไม้พายนะจุ่มน้ำนะคะ ไม้พายจุ่มน้ำนะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ปาดอย่างนี้เลยนะคะ ปาดอย่างนี้อ่าปาดนะ <coughs> อีกด้านหนึ่งนี้เลยค่ะ อ่าไป เสร็จแล้วก็นี่เลย ฝั่งหนึ่งนะคะ เห็นไหม ตัวนี้สวยเลยเห็นป่ะ ค่อยๆฝึกอย่างนี้เป็นยังไงคะกุยช่ายตัวที่สองของพี่ตา เออ โอเคไหม ประมาณนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ กุยช่ายเสร็จแล้ว <coughs> พี่ตาก็เอามาใส่ในน้ำมันนะคะน้ำมันกระเทียมเจียวเนี่ยค่ะ อ่าใส่เอาไว้มันจะได้ไม่ติดกันนะ นี่นะคะ ง่ายไหม คนทุกครั้ง ราดไปเลยค่ะ นี่นะคะ วนวนเวียนเทียนไปเลยค่ะ เวียนเทียนนะคะ อ่า ไปเลย แบบนี้นะคะ ให้มันเซ็ตตัวก่อนนะ อย่าเพิ่งรีบนะคะ เซ็ตตัวก่อน อ่ะ อ่า เห็นไหม พอมันเริ่มแบบไม่เป็น ไม่เหลวแล้ว เราก็ปิดฝามันอย่างนี้นะคะ ปิดฝามันอย่างนี้ อืมแป๊บเดียวนะคะ นี่เราก็เตรียมดูไส้มัน อ่า เดี๋ยวมันจะขึ้นฟูเลยนะคะ แป๊บหนึ่ง นี่อย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหม อ่า ทีนี้นะคะ พี่ตาก็จะใส่ไส้ ใส่ไปเลยไม่ต้องใส่เยอะนะ แล้วก็ไม้พายต้องจุ่มน้ำตลอดเลยนะคะ ปาดเลยค่ะ ปาดไปเลยนะ อ่ะ เอาทางนี้ก่อนก็ได้อ่ะ อ่า ยกมานะคะ แล้วก็มาข้างนี้ อย่างนี้เลยค่ะ ปาดมาอีกข้างหนึ่ง นี่เห็นไหม แล้วก็นี่เลยค่ะปิดจ็อบ อ่า <laughs> ปิดจ็อบแบบนี้ เห็นไหมง่ายไหม แล้วก็เอาไปใส่ในน้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ ตักขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ใส่ในน้ำมันกระเทียมเจียว นี่ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ มันแต้ม เนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูตอนเราเสิร์ฟกันแล้วกันเนาะ ว่าเราจัดแบบไหนนะคะ
นี่ค่ะ เสร็จแล้วพี่ตาก็มาจัดลงจานแบบนี้นะคะ โรยด้วยกระเทียมเจียว หวังว่าทุกคนจะชอบอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ